สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสรุปพุทธประวัตินะคะ ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนพร้อมที่จะเข้าสู่การทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสรุปพุทธประวัติกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจในความหมายของคำว่าพุทธประวัติกันก่อนดีกว่านะคะ พุทธประวัติคืออะไรคะเด็กๆคะเด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ยังจำกันได้อยู่เนาะ พุทธประวัตินะคะก็คือประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ นับตั้งแต่ที่พระองค์เนี่ยประสูติหรือเกิดนะคะ จนกระทั่งปรินิพพานหรือว่าเสียชีวิตนะคะ การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ยก็จะทำให้เรานะคะ เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัตินะคะ ตอนที่พระพุทธเจ้านะคะ ประสูติหรือว่าเกิดกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆคะพระพุทธเจ้านะคะ มีพระนามเดิมว่าอะไรคะ พระพุทธเจ้านะคะ มีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ทรงเป็นพระราชโอรสนะคะ ของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ทรงประสูติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นอะไรคะเด็กๆคะเด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ใต้ต้นสาละนะคะ ณ ลุมพินีวัน และหลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติได้ 7 วันแล้วนะคะ พระมารดาก็สวรรคตนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะในฐานะที่เป็นพ่อนะคะ จึงให้พระนางมหาประชาบดีโคตมีนะคะ ผู้เป็นน้าเนี่ยมาดูแลเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เมื่อเจริญวัยเจ้าชายเนี่ยก็ได้รับการศึกษาเล่าเรียนนะคะ จนจบการศึกษาเมื่อพระชนมายุได้เท่าไหร่คะเด็กคะ16 พรรษานะคะ แล้วก็ได้อภิเษกสมรสแต่งงานนะคะ กับพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพานะคะ แล้วก็มีพระโอรสด้วยกันนะคะ 1 พระองค์มีพระนามว่าราหุล อันนี้คือพุทธประวัติโดยย่อนะคะ ตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติหรือว่าเกิดนั่นเองค่ะ วันหนึ่งนะคะ ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้เสด็จออกไปนอกเมือง และได้ทอดพระเนตรนะคะ เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ก็เกิดความสลดพระทัยและคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เกิดทุกข์ ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเห็นนักบวชรูปหนึ่งนะคะ ซึ่งมีกิริยาสงบเรียบร้อย พระองค์เนี่ยก็ทรงเกิดความเลื่อมใส จึงทรงตัดสินพระทัยนะคะ ออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางนะคะ ในการพ้นทุกข์และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงทอดพระเนตรนะคะ เห็นเทวทูตทั้ง4ได้แก่คนแก่นะคะ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็นักบวชค่ะ เดี๋ยวในชั่วโมงเรียนครูฝนจะมาอธิบายนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับเทวทูตทั้ง4นะคะ ให้กับเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ในขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้องตัดสินพระทัยนะคะ ในการเสด็จที่จะออกบวชเนี่ย พระองค์นะคะก็ต้องจากพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพารวมไปถึงพระโอรสนะคะ หรือพระราหุลเนี่ยที่พระองค์นะคะทรงรักยิ่งเพื่อเสด็จออกผนวชนะคะ ก็คือสละทางโลกเลยนะคะ เมื่อถึงใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมานะคะ จึงทรงบวชด้วยตนเอง และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ทรงบวชนะคะ ใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมา ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัติตอนที่พระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้กันบ้าง เด็กๆยังจำเนื้อหาบทเรียนกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ยังจำกันได้อยู่เนาะสำหรับพุทธประวัติตอนตรัสรู้นะคะ หลังจากที่พระองค์เนี่ยทรงบวชแล้วนะคะ พระองค์เนี่ยก็แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์โดยการทรมานร่างกายของตนเองก่อนนะคะ แต่ก็ไม่พบทางแห่งการพ้นทุกข์ จึงทรงเปลี่ยนวิธีการนะคะ มาเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยการนั่งสมาธินะคะ ให้จิตใจสงบและเมื่อพระชนมายุนะคะ ครบ 35 พรรษาหรือ 35 ปี พระองค์เนี่ยก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ ในวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะคะ เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพุทธประวัติตอนปรินิพพานกันบ้างนะคะ พระองค์เนี่ยเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ ในขณะที่มีพระชนมายุนะคะ ได้ 80 พรรษาหรือ 80 ปี ที่ใต้ต้นสาละณเมืองกุสินารานะคะ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 และนี่นะคะก็คือรูปภาพตัวอย่างพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จดับขันธปรินิพพานที่ใต้ต้นสาระนะคะ เมืองกุสินารา เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าในแต่ละพุทธประวัติไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระองค์เกิดตรัสรู้แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็จะตรงกับในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใช่ไหมคะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ปีพศนะคะ 3 เหตุการณ์นี้เกิดวันเดียวกันนะคะ เดือนเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่ปีพศเด็กๆอันนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะเอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าครูฝนจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นนะคะ โปรดติดตาม วันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย